ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Anime Defender ครับสำหรับคลิปในวันนี้ตามชื่อคลิปเลยครับ ว่าทำไมผมถึงช่อง ZNOOZE เนี่ยทำไมถึงไม่เล่น Anime Defender นะ ด้วยสาเหตุใดๆก็ตามแต่เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังครับ คือมันเป็นประสบการณ์ที่ผมต้องเกริ่นก่อนเลยว่าช่วงที่ผมอะรอเล่นเกม TD Anime หลังจากที่ Anime Adventure ปิดไปเนี่ย คือผมก็มองอยู่หลายๆเกมว่าผมจะเล่นเกมไหน ซึ่งหนึ่งใน list ที่เคยเป็นอันดับหนึ่งของผมก็คือ Anime Defender ตั้งแต่ยังไม่เปิดตัวนะ ตอนนั้นนะครับ ภาพจำของผมคือมันสวยงามมาก map เอฟเฟกต์ วี เอฟ เอ็กซ์ ที่มาอันดับหนึ่งที่ไม่มีใครสู้ได้เลยนะครับ แล้วก็น้องๆในช่องหลายๆคนเนี่ย hype ไปกับผมมากว่า Anime Defender น่าเล่นมากพี่ แล้วก็ความมีเสน่ห์ของเกมที่ Faceless คือตอนนั้นเขาจะโชว์เลยว่าเออโมเดลของเขาจะไม่มีหน้าตานะ เราจะใช้เป็นโมเดลอนิเมะที่ไม่มีหน้าตา เราก็รู้สึกว่าเออมันมีความหวัง เขาเลือกที่จะเสี่ยงนะ เลือกใช้โมเดลอนิเมะโดยที่แบบเอ้ยตัดหน้าตาออกไป หรือบางทีอาจจะดัดทรงผมนิดๆหน่อยๆนะครับ คนก็เลยเข้าใจว่าโอเค พอรับได้ ช่วงนั้นเขาจะขายเกี่ยวกับอนิเมะมากมายก่ายกองเลยนะ พอวันเปิดจริง อันนี้คือประสบการณ์นะ วันเปิดจริงมาครับ ไม่ใช่อย่างที่คุยไว้ครับ แล้วก็เกิดการเกิดปัญหาโดยที่แบบเขาไม่ได้แจ้งผู้เล่นเลย เขาบอกว่ามีคนบอกว่าเขาไปแจ้งใน General แล้วพี่ คือ General ทั่วไปครับ เขาต้องแจ้งใน announcement สิ ว่าตัวเกมอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะ เขาจะไปแอบแอบซ่อนๆ ไปพิมพ์ในทั่วไปเพื่อให้แบบตรงนั้นรู้แค่ตรงนั้นทำไม มันก็ต้องป่าวประกาศสิ แปลว่าอะไร เขากลัวยอดคนลดครับ เขากลัวคนที่แบบอยากจะเข้ามาเล่นเกมเขาอะลดลงว่าเอออันนี้ไม่ใช่อนิเมะนะ เขาเลยเลือกที่จะบ่ายเบี่ยงตรงนี้โดยไม่พูดความจริงนะ อ่ะพอต่อมาเกมมันเปิดจริงครับ พอเกมมันเปิดจริงเข้ามาปุ๊บอะไม่มีความเป็นอนิเมะเลยครับ ช่วงนั้นยังมีนะ ช่วงเนี้ย ช่วงเนี้ยไม่มีเลย ช่วงนั้นผมยังเห็นม็อบใส่ชุดเป็นม็อบอะครับ แต่แค่หน้าตาเป็นอย่างเงี้ย แล้วเป็นหัวเห็ดอะเฮ้ยผมโอเคเลย ผมก็แบบเออ ยังพอได้อยู่นะ มันมันไม่เหมือนนะแต่แบบ เออ แต่ผมก็แบบโอเคโอเค เดี๋ยวรอดูไปแล้วกัน patch สองก็แล้วครับ ผมเลิกเลย เพราะว่ามันไม่เหมือนที่คุยกันไว้ตั้งแต่แรก คือขาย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 มา แล้วก็มีดราม่ากับ เอ วี ที่มันเป็น map โนหนึ่งตอนนั้นอะคนเลยรู้จัก เอ ดี ครับ เพราะว่าเขาชนกันเขาทะเลาะกัน พอทะเลาะกันเนี่ย เอ ดี ดังเหมือนลอยลำเลย พอลอยลำปุ๊บเนี่ยเขามีสิทธิ์แล้ว เพราะว่า เอ วี เนี่ยเป็นไม้ไม้รองแล้ว เพราะว่าเออเกมก็เปิดช้าอะไรก็ทำไม่ได้ ก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะ เอ ดี นี่ก็คือขึ้นไปเลย พอขึ้นไปปุ๊บเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าเอ้ยเข้ามาเฮ้ยระบบมันดีหมดเลย ณ ปัจจุบันระบบก็ยังดีอยู่เป็น map ที่ระบบไหลลื่น gameplay ไหลลื่น แล้วก็ออกแบบมาได้ดีมาก เพราะเขาลงทุนไปเยอะนะครับ ผมเลยรู้สึกว่าเอออันนี้ก็น่าจะเล่นได้ แต่พออย่างที่บอกอะอัปเดตสองอะผมเลิกเลย เพราะว่ามันไม่เหมือนที่คุยไว้ครับ คือจริงๆตอนแรกมันเหมือนแต่ด้วยซ้ำตอนแรกแบบโอ้โหฟรีเลนไม่ไม่เหมือนแล้วอะตอนนี้คือเหลือแค่ไม้คทาครับ เออ ตอน ตอนนั้นมันยังแบบมีเค้าโครงอยู่เว้ย แล้วพออัปเดตสองเขาบิดไปอ่ะผมแบบช็อกเลยผมแบบเฮ้ยทำแบบนี้ได้ยังไงคือมันเป็นเกมที่เรียกว่าอนิเมะช่วงนั้นผมก็เถียงกับน้องๆอยู่นะน้องๆบางคนก็ออกมาปกป้องว่าเฮ้ย ก็เกมมันยังมี skill ที่มันเหมือนอยู่ผมก็เลยบอกว่าจะต้องรอให้มันไม่เหมือนทุกอย่างหรอคุณถึงจะแบบเข้าใจว่า Anime Defender คืออะไร นะครับ เอ่อสุดท้ายแล้วอ่ะผมก็เลยเลือกที่จะพอก่อนเลยแล้วผมก็บอกว่าเออผมจะไม่เล่นแล้วเพราะว่าไอ้เจ้าเกมเกมนี้มันไม่เหมือนมันมันโกหกเรามันไม่เหมือนที่พูดไว้ นะครับผมก็เลยบอกว่าอ่าน้องๆคนไหนจะเล่นก็เล่นเลยตามสบายนะครับ แล้วพอหลังจากนั้นครับ patch ที่สามครับ ตอน raid มาครับทุกคนแม่งผิดหวังกันกว่าเดิมอีกครับแม่งบิดไปจนแบบไม่มีเค้าโครงเดิมเลยครับซึ่งผมอะรู้แล้วว่ามันวางแผนมาอย่างนั้นอยู่แล้วเว้ยจริงๆผมยังไม่ได้พูดถึงเรื่องแรกด้วยนะที่เกมเพิ่งเปิดแล้วเขาใส่ระบบ trading เข้ามาเลย ผมแค่ย้อนถามกลับไปอย่างนี้ว่าทำไมเขาต้องใส่มาตั้งแต่แรกครับมันไม่มีเหตุผลเลยครับนอกจาก เขาจะทำให้เกมเกมนี้ คือมันเหมือนเขาวางแผนมาหมดแล้วครับว่าเกมเกมนี้มันจะเป็นการตลาดยังไงหรืออะไรจริงๆมันแย่งแต่ที่ไปทะเลาะกับไอ้นี่แล้วแหละเอ่อ Anime Vanguard อะนะครับซึ่ง Anime Vanguard มันก็มาเปิดก่อนผมก็เข้าใจแหละแต่นั่นแหละมันเลยทำให้เกมเกมนี้มันค่อนข้างกลายเป็น business ไปเรื่อยๆนอกจากแบบนี่คือ Roblox ที่แบบ business แบบจริงจังเลยอะผมเลยบอก what คือทำได้ขนาดนี้ได้ยังไงต่อมาเนี่ยอ่าเนี่ยกลับมาที่เรื่องเดิมครับก็คือ trading เนาะผมแค่ไม่มีเหตุผลเลยครับที่เขาจะเอาระบบการค้าการขายเข้ามาตั้งแต่แรกโดยที่ raid ยังไม่มาตัวละครที่แลกได้เห็น Tower of Eternity หรือตู้อะไรอย่างเงี้ยที่มันน่าสนใจมันยังไม่มาเลยแต่เขาเอา เอา trading มาแล้วระบบ raid ยังไม่เสร็จช่วงนั้นผมจะพูดอยู่ประโยคนึงก็คือทำไม Anime Defender เนี่ยมันไม่มีระบบเป็นของตัวเองซะด้วยซ้ำตอนที่เขามีแค่ Play Summon Challenge ยังไม่มีระบบเป็นของตัวเองเลยเอาจาก Anime Adventure เอาบารมี Anime Adventure มาหมดเลยยังไม่มีระบบตัวเองเลยแต่เอา Trading มาแล้วเขาจะรีบไปไหน สำหรับผมคือเขาจะรีบไปไหนครับ คือ raid ก็ยังไม่มาตัวนู้นตัวนี้อะไรก็ยังไม่มาเออ คือแบบ มันชัดเจนไปหรือเปล่าว่าเขาจะเปิดตลาดการค้า ถูกไหมฮะ อ่าพอหลังจากนั้นเกมก็เข้าสู่ phase ของการ เอ เอฟ เค ครับเริ่มมีแต่ bot เริ่มมีพ่อค้าเข้ามาเริ่มมีร้านค้าเข้ามาหาผลประโยชน์มีแต่คนเข้ามาหาผลประโยชน์รัวๆเลยอ่ะเกี่ยวกับเงินนะครับเงินทั้งนั้นอ่ะเข้ามาเพราะเงิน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 ส่วน player ทำอะไรครับ player ก็ต้องเล่นตามยถากรรมไหมครับที่มันมีให้ นะครับแล้วสุดท้ายมันก็จะเอื้อแต่คนที่ทำแบบนั้นอยู่ตลอด ตอนนั้นนะผมเลิกเล่นไปแล้วแต่ผมได้ข่าวแล้วว่าเออมันเป็นแบบนี้แล้วผมก็เลยทำคลิปออกมาใครยังไม่ดูสามารถย้อนกลับไปดูได้เลยผมทำคลิปออกมาครับว่าเออสาเหตุที่ผมเลิกเนี่ย ด้วยคำที่ว่าสองอย่างเลยก็คืออนิเมะไม่มี ผมก็เลยบอกว่าในสิ่งที่ผมพูดเคยพูดเอาไว้อะใครไม่เชื่อผมไม่เป็นไร แต่ว่าผมแค่บอกว่ามันจะบิดไปมากกว่านี้อีก พอ patch ที่สามมันบิดอีกครับสี่คือบิดไปอีกครับห้าคือไม่มีเค้าโครงปัจจุบันคือเปลี่ยนสี skill ไปด้วยซ้ำนะครับ ผมเลยบอกว่าอันเนี้ยเขาวางแผนไว้หมดแล้ว แต่ว่านั่นแหละคือเกมนะปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีทางเลือกให้เยอะครับ ซึ่งตัวเกมเขาเนี่ยเขาจะทำให้มันติดลมบน พอ Anime Defender ติดลมบนนะครับ เท่านั้นแหละ คือยังไงคือเลข on time มันก็ยั่วให้คนเข้ามาได้ สุดท้ายคือเข้ามาวัฒนธรรมของการ เอ เอฟ เค macro หรือว่าอะไรก็ตามแต่ ทุกคนก็ได้รับสิ่งสิ่งนี้ไป ก็เลยต้องเล่นกันแบบนี้ครับ วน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 กันไปเรื่อยๆ ผมเลิกผมอะรู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ย ผมเลยเลือกที่จะไม่เล่นตั้งแต่แรกเลย เพราะแบบเฮ้ย เราอยากสร้างสังคมเกมเฉย อยากเข้ามาเล่นเกมเฉย อยากจะเล่นเกมสนุกสนุกอะเออ มัน มันแค่นั้นอะแต่ทำไมเกมทำกับเราอย่างนี้ ผมเลยมองว่า Anime Defender เนี่ย เขาไม่ได้มองเห็นถึงผู้เล่นเลยครับ จะถามว่าเอ้ยมันมี community ในการสอบถามนู่นนี่นั่นไหม มันก็มี แต่มันเป็นเกมอะครับ มันก็ต้องมีดิ มันจะไม่มี มันก็คงจะแปลกถูกไหมครับ แต่นั่นแหละคือสิ่งที่ผมพูดอยู่ตลอดว่า เนี่ยแหละคือ เนี่ยครับ น้องๆเขาก็เลิกกันหมดอะบางคนเนี่ยน้องๆใน clan ผมอะเล่นไปไกลกว่าไกลกว่าเดิมอีก สุดท้ายคือทุกคนอะครับ คนที่เคยอวย คนที่เคยรักเกมเกมนี้ เลิกกันหมดครับ รับไม่ได้ครับ กับสิ่งที่เขาทำ ผมก็เลยแบบ ก็บอกแล้ว เดี๋ยวก็ตามมา เนี่ยทุกวันนี้ผมยังร้องล้อน้องคนหนึ่งอยู่เลยอะที่เป็น member ผมว่าแบบว่าเออเนี่ย เข้ามาเล่นดิ ทำไมไม่เล่นแล้วอะ Anime Defender เกมสุดรักอะเกมสุด love อะฮะเขาก็แบบว่าโอ้พี่ผมแบบไม่เล่นแล้วครับ เกมมันไม่ไหวเลยครับ อย่างเงี้ย ผมก็บอกอ่ะเห็นปะนั่นแหละ นี่คือสาเหตุที่ผมไม่อยากจะเล่น Anime Defender เลย เพราะว่าเกมมันมีแต่ผลประโยชน์ครับ มันไม่ได้มีความจริงใจหรืออะไรอย่างนั้นเลยอะแล้วณปัจจุบันเนี่ยผมแค่จะพูดว่าหลังบ้านผมอะมันมีคนจะมาสปอนเกี่ยวกับ เอ ดี ให้ซะด้วยซ้ำคือแบบผมจะสามารถรับได้เลย แต่ว่าก็อย่างที่บอกครับ ผมไม่ได้เล่นครับ ผมไม่ได้เล่นเกมเกมนี้ ผมไม่มีความรู้เกี่ยวกับเกมเกมนี้ ผมแค่ทำคอนเทนต์พูดเกี่ยวกับเกมเกมนี้ว่าผมไม่ชอบมันแค่ไหน แล้วรู้สึกว่าเสียดายกับมันแค่ไหนที่มันสามารถที่จะเป็น เอ เอ Next Gen ได้ คือ Anime Adventure มันก็มีคนเกลียดนะ แต่ผมแค่จะบอกว่าคนที่เล่นโดยรวมแล้วอ่ะ ยังไงเขาก็รักเกมเกมนี้ครับ คือเขาจัดการผู้เล่นอะไรหลาย ๆ อย่างมากมายก่ายกองเลย แต่ว่าของ เอ ดี อ่ะผมว่าเสน่ห์มันไม่พอครับ แล้วณปัจจุบันเนี่ยคนที่เข้ามาดูช่องผมอ่ะก็จะคอมเมนต์เหมือนกันหมดว่า เอ ดี ผมพอแล้ว อย่างเงี้ย เอ ดี แบบผมไปต่อไม่ได้แล้ว ผมเลยบอกว่า อ๋อนั่นก็ยินดีต้อนรับครับ เพราะว่าผมไปต่อได้ไม่นานแล้วครับ ตั้งแต่แรก ๆ แล้ว คือผมเป็นคนแบบ sense เร็วอะครับ อะไรที่มันรู้สึกว่าไม่โอเคอะผมจะรู้สึกได้ทันทีเลยนะครับ คือมันจะแบบว่า เออ อันนี้ไม่โอเคแล้ว ผมก็จะรู้สึกว่า ไม่ต้องลงทุนต่อ ไม่ต้องไปต่อ ไม่ต้องทำอะไรเกี่ยวกับมันต่อ เพราะว่าเราคงไม่ enjoy แน่ๆ นั่นแหละครับ ใครจะเชื่อผมก็ ไม่เชื่อผมก็แล้วแต่ละกัน แต่ว่าคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ละกัน ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะ แล้วก็อาจจะไม่ต้องมาถามเหตุผลกันแล้วนะ ว่าทำไมพี่ถึงไม่เล่นอะไรเงี้ย อันนี้คือเหตุผลทั้งหมดแล้วนะ ถ้าใคร สงสัยเนี่ยสามารถย้อนกลับมาดูคลิปนี้ได้อีกนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย